สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ตากะเป๊ะลุยสวน ร่วมด้วยช่วยกัน กับสวน อีชมพู ครับ มื่อนี้ สิมาแนะนำผักกูดครับมื่อนี้ อันนี้ผักกูดต้นผักกูดครับอันนี้ ผักกูดมีประโยชน์อย่างไร ผักกูดนี่ประโยชน์ของมันคือ เอาไปลวกกินครับกับป่นกับแจ่วหรือเอาไปผัดไปทอดไปแกงโอ้ยสารพัดแนวกินเฮ็ดกินแล้วก็แซ่บครับ บาดนี้สรรพคุณมันมีอย่างนี้ครับ สรรพคุณของผักกูดนี่โอ้ยมี หลายครับ จะยกตัวอย่างให้ฟัง สักสองสามอย่างหนึ่ง บำรุงสายตาสอง บำรุงเลือด สามบำรุงกระดูก นี่คือประโยชน์มัน มันไม่ธรรมดาเลยนี่ นอกจากบำรุงแล้ว คันเป็นฟด ผื่นคัน น้ำตัวเขาสามารถเอาใบนี้ไปแช่น้ำ ประมาณสักสามสิบนาทีอาบได้ครับตุ่มคันไข้อย่างอะฟดผื่นคันก็สิหาย หรือถ้าหากเป็นไข้หวัด หรือว่า เป็นไข้ตัวห้อนเขาเขานี่ไปต้มกินน้ำมัน ก็สามารถที่รักษาหายได้ครับ แต่ว่าข้อเสียกับผักบุกูดนี่ก็มีครับ ข้อเสียมันเป็นไม่มีอย่างแน่ครับ ข้อเสียมันก็ห้ามกินดิบ เป็นอย่างยังบ่อยกินดิบ ว่ามันเป็นตัวการก่อให้เกิดนิ่ว ในไตครับ หรือนิ่วถุงน้ำน้ำดี มันก่อให้เกิดนิ่วฉะนั้น ข้อเสียมันคืออย่ากินดิบให้กินสุกหรือลวกกินครับครับตัวนี้ นี่แหละสรรพคุณของมัน บาดนี้มาเว่าถึงเรื่องเรื่องความอัศจรรย์ของมันเด้ เราก็เสียเรื่องความอัศจรรย์ ผักกูดนี่เป็นผักมหัศจรรย์ สุดยอดเป็นผักที่สามารถใช้ตรวจสอบ สภาพแวดล้อมของสวนต่างๆได้ เป็นที่ว่าตรวจสอบได้ว่าผักกูดมันเป็นผักบ่มักสารพิษครับ ถ้าหากที่ใดมีสารพิษเขาปลูกแล้วต้นมันเสียวไงครับ มันจะแค่แกน นี่จะที่อะไรเนี่ย ถ้าเราจะที่ปลูก ขอโทษ โตที่ไปปลูก ก็ขึ้นซ้ำนี่เลยไงซ้ำนี่แหละ เสียพื้นที่นั่นดินนั่นมีสารพิษ มันสิบ่เจริญเติบโตแม่นเฮาสิให้ปุ๋ย ให้หยังบำรุงดินอย่างดีจบเจือมันก็บ่งามครับแต่มันก็บ่ตาย นี่ นี่ความอัศจรรย์ของผักกูดครับ เข้าใจเนาะอันนี้บาดนี้ ก็เลยสรุปเอาบัตรนะ แล้วก็แสดงได้ว่า พื้นที่ใด ปลูกผักกูดแล้วบ่งามพื้นที่นั้นมีสารพิษครับ เลยแสดงสรุปว่า ว่าจะได้ครับ บ่มีหม่องใดเลยที่สิปลอดจากสารพิษพืชผักชนิดใดก็ตาม ถ้าปลูกผักกูดขึ้นบ่งอกบ่งามบ่เจริญเติบโต เออ นั่นเป็นพื้นที่ที่มีสารพิษ ครับ เข้าใจเนาะอ้าว แล้วเฮาสิกินผักปลอดสารพิษได้จังไดเฮ็ดจังไดกินได้ โอ้ยอันนั้นบ่ยากครับอันนั้น เขามีตัวซอยครับนี่นี่เห็นยังนี่ไม่ยังนี่ น้ำไผ่ครับนอกจากดื่มล้างตาพิษในร่างกายแล้ว ครับนิ่วในร่างกายได้แล้ว เขาสามารถเอาน้ำไผ่นี่ มาแช่ ล้างผักพืชผักผลไม้ต่างๆ เพื่อกำจัดสารพิษและให้พืชผักผลไม้น่ะปลอดสารพิษได้ ครับนี่นี่ ตัวนี้แหละซอยได้ เอาละเมื่อนี้เป็นที่เข้าใจแล้วเนาะ ก็เลยอยากจบรายการ ก่อนจบนี่ ให้ฮู้เรื่องนี้ดีแล้วอ่ะอยากให้แชร์ไปบ่มีการสงวน สิทธิ์หรือมีลิขสิทธิ์ใดๆของตาเปะสามารถนำไปแชร์ไปเผยแพร่ เปิดเผย ให้คนทั่วไปรู้จักได้ ทุกๆคลิปที่ถ่ายมาครับ สำหรับมื้อนี้เอาซ้ำนี้สนอ ว่าจะไหนครับ สวัสดีครับ